สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ ครูเต้นะครับอภิชาติ พำขุนทดนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับครูเต้จะมาสอนในเรื่องของนะครับสุขภาพดีด้วยการออกกำลังกาย นะครับ สุขภาพดีด้วยการออกกำลังกายและเล่นกีฬานะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมเราต้องออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายไปเพื่ออะไร นะครับและออกกำลังกายเนี่ยได้ประโยชน์อะไรนะครับ ทำไมต้องออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยควรเป็นพฤติกรรมนะครับที่ควรปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะครับ จนติดเป็นพฤติกรรมถาวรนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ย ควรทำต่อเนื่องนะครับในทุกช่วงวัยนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายนะครับจะช่วยนะครับในการเสริมสร้างนะครับกระดูกนะครับและกล้ามเนื้อนะครับให้แข็งแรงและมี ประสิทธิภาพทางกายที่สูงขึ้นนะครับอีกทั้งนะครับการออกกำลังกายนะครับ จะช่วยนะครับ ลดนะครับการเสื่อมนะครับของกระดูกนะครับและกล้ามเนื้อนะครับเมื่อเราอายุมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ ครูเต้จะมาสอนในเรื่องของนะครับหลักนะครับในการออกกำลังกายนะครับว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพนะครับ สูงสุดนะครับ หลักการออกกำลังกายนะครับจะมีทั้งหมดนะครับ4นะครับ4ขั้นตอนนะครับเริ่มจากขั้นตอนที่1นะครับ การอบอุ่นร่างกายนะครับหรือภาษาอังกฤษนะครับ จะเรียกว่า warm up นะครับ2นะครับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับหรือภาษาอังกฤษนะครับจะเรียกว่า stretching นะครับ3การออกกำลังกายนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า exercise 4นะครับขั้นคลายอุ่นร่างกายนะครับร่วมกับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับหรือภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า cool down นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละขั้นตอนนะครับจะมีวิธีการนะครับปฏิบัติอย่างไรบ้าง 1นะครับการอบอุ่นร่างกายนะครับหรือ warm up นะครับ จะเป็นการนะครับปรับนะครับร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ให้พร้อมนะครับที่จะออกกำลังกายจริงๆนะครับโดยจะมีผลนะครับทำให้ มีการเพิ่มอุณหภูมิของกล้ามเนื้อ นะครับ ซึ่งจะทำให้ มีความเร็วนะครับในการชักนำของกระแสประสาท นะครับ มีการลดการยึดตึงของกล้ามเนื้อนะครับจะมีผลนะครับทำให้นะครับ การหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพ นะครับมากยิ่งขึ้น นะครับ มีการนำออกซิเจนเนี่ยนะครับไปยังกล้ามเนื้อโดยการขยายตัวของเส้นหลอดเลือดฝอย นะครับ มีความสามารถในการจับออกซิเจนมากยิ่งขึ้นนะครับมีการปรับศูนย์ความไวของ การหายใจนะครับก่อกระตุ้นนะครับและนะครับ มีการเพิ่มจำนวนนะครับของเลือดนะครับที่จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจ นะครับ มีการลดนะครับความเสี่ยงนะครับต่อการเกิดการบาดเจ็บเนี่ยขณะออกกำลังกายนะครับโดยนะครับการอบอุ่นร่างกายเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 6-10 นาทีนะครับโดยนะครับจะมีการเคลื่อนไหวนะครับในทุกๆส่วนของร่างกายนะครับ 2นะครับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับหรือ stretching นะครับ จะเป็นการเตรียมนะครับสภาพการทำงานของ กระดูกนะครับ ข้อต่อ เอ็นนะครับ พังผืดนะครับโดยนะครับจะเป็นการเพิ่มนะครับ มุมการเคลื่อนไหวนะครับบริเวณข้อต่อ นะครับเพื่อเนี่ยจะเพิ่มเนี่ยขีดความสามารถนะครับในด้านความเร็วนะครับ ความคล่องแคล่วนะครับของร่างกายให้มากขึ้นนะครับ โดยนะครับจะเริ่มปฏิบัตินะครับจากการยืดค้างไว้ในจุดสุดท้ายของการเคลื่อนไหว จากนั้นเราจะยืดนะครับต่อไปนะครับจนถึงจุดที่ร่างกายนะครับบอกว่า มีการปวดตึงนะครับของ กล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำการควบคุมนะครับการเคลื่อนไหวนะครับให้หยุดนิ่งค้างไว้นะครับประมาณ 10-30 วินาที นะครับ 3นะครับ การนะครับ ออกกำลังกายหรือว่า exercise นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 2 ประเภทนะครับ คือนะครับ ประเภทที่ 1 การออกกำลังกายแบบ ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับหรือ anaerobic exercise นะครับจะเป็นการออกกำลังกายนะครับในช่วงสั้นๆนะครับสลับกับการพัก นะครับโดยนะครับการออกกำลังกายนะครับประเภทนี้นะครับจะใช้นะครับ ระบบพลังงานสำรองนะครับที่มีอยู่ในกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ มาใช้นะครับโดยจะใช้นะครับเวลาประมาณ 30-60 วินาที นะครับโดยนะครับตัวอย่างของการออกกำลังกายแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับก็จะมีการวิ่งระยะสั้น นะครับการยกน้ำหนัก นะครับแล้วก็ กีฬาประเภทกอล์ฟนะครับหรือกีฬาประเภทลานไม่ว่าจะเป็นการพุ่งแหลมนะครับหรือทุ่มน้ำหนัก นะครับ ประเภทที่2นะครับ ของการออกกำลังกายนะครับ จะเป็นการออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนหรือ Aerobic Exercise นะครับโดยนะครับจะเป็นการออกกำลังกายในเวลาที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับมีความสม่ำเสมอนะครับ ต่อเนื่องนะครับ และจะทำให้นะครับระบบพลังงานนะครับสำรอง ที่มีอยู่ในกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับไม่เพียงพอนะครับจึงทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมีการหายใจนะครับเพื่อนำออกซิเจนนะครับเข้าไปเผาผลาญ นะครับเพื่อใช้ในกระบวนการสร้างพลังงาน นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นนะครับ การวิ่งระยะไกลนะครับ กีฬาฟุตบอลนะครับ ว่ายน้ำนะครับแล้วก็ ปั่นจักรยานเป็นต้นนะครับ 4นะครับจะเป็นขั้นของคลายอุ่นร่างกายนะครับร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับหรือครูดาว นะครับ จะเป็นการเปิดโอกาสเนี่ยนะครับให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ปรับตัวนะครับกลับคืนเข้าสู่สภาวะปกตินะครับอย่างต่อเนื่องทีละน้อยนะครับเพื่อที่จะลดความหนัก นะครับจากการออกกำลังกายนะครับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นตัวนะครับจากอาการเหน็ดเหนื่อยเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว นะครับ และก็ยังช่วยนะครับถึง ช่วยผ่อนคลายความเครียดนะครับ และลดอาการปวดเมื่อยที่เกิดขึ้นนะครับจากการใช้กล้ามเนื้อ ครับ การออกกำลังกายเนี่ยนะครับ มีประโยชน์นะครับและ มีความจำเป็นนะครับในการดำรงชีวิต นะครับ การออกกำลังกายเนี่ยนะครับ จะมีประโยชน์ดังนี้ เมื่อทุกคนเนี่ยมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยนะครับทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและมีประสิทธิภาพนะครับ หนึ่งนะครับจะช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยทำงานได้ดีนะครับเลือดมีการส่งนะครับมีการเลี้ยงส่งไปยังส่วนต่างๆได้ดีขึ้นนะครับมีการ ป้องกันนะครับในโรคของ ความดันนะครับโรคหัวใจนะครับหรือโรคอื่นๆก็จะมีนะครับโรคเบาหวานนะครับ แล้วก็โรคอ้วนเป็นต้น นะครับ2นะครับจะช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะครับและการทรงตัว นะครับ ก็จะมีการเพิ่มนะครับในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวที่มากยิ่งขึ้นนะครับ3นะครับช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยนะครับทำงานได้ดีนะครับ4นะครับช่วยลดความเครียดนะครับและทำให้การนอนหลับพักผ่อนเนี่ยดีขึ้น นะครับ หากนักเรียนนะครับ อยากที่จะออกกำลังกายเนี่ยนะครับเราควรที่จะออกกำลังกายเนี่ยนะครับอย่างน้อยนะครับสัปดาห์ละ3นะครับ ถึง5ครั้งต่อสัปดาห์ นะครับ หากนะครับ นักเรียนนะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับ และเห็นถึง ประโยชน์นะครับและความสำคัญนะครับของ การออกกำลังกายนะครับครูเต้ก็อยากให้ นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับ ชวนคุณพ่อนะครับคุณแม่หรือนะครับ คนที่เรารักนะครับ ไปออกกำลังกายนะครับและอย่าลืมนะครับอัดคลิปเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับมาส่งครูเต้ด้วยนะครับ และ สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะครับ 2019 ครูเต้ก็อยากให้ นักเรียนทุกคนนะครับดูแลตนเองดูแลสุขภาพนะครับกินร้อนช้อนกลางนะครับล้างมือ นะครับและที่สำคัญนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับทุกครั้งนะครับเมื่อออกจากบ้านนะครับ และนะครับ หวังว่านะครับ เราจะได้พบกันในเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูเต้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ